มาตอบคอมเมนต์ข้างบนนะครับ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี ทุกคนไฟใกล้ตัวแล้วหนีกันทุกคน มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่จะต้องหนีนะครับ เราต้องดับนะครับ ดับไปก่อน ราคาสเปรย์ดับเพลิงไม่ได้แพงนะครับ ถ้าเทียบกับชีวิตและทรัพย์สินของคุณนะครับ ผมว่าคุ้มมาก มันยิ่งกว่าคุ้มนะ ถึงคุณไม่ซื้อคุณก็ดูไว้นะครับ เป็นอุทาหรณ์นะ เวลาไฟไหม้อะไรต่างๆนะ คุณต้องดับ ถึงคุณไม่มีสเปรย์ดับเพลิงหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ คุณมีอะไรก็ตามคุณก็ต้องดับไว้ก่อน อะไรที่ใช้ได้นะ ในตอนนั้นนะ ที่ดับไฟได้คุณก็ดับดับไปก่อน ไม่ใช่ว่าจะหนีหนีหนีตลอดมันไม่ได้นะครับ ที่ผมสาธิตให้ดูก็คือสเปรย์ดับเพลิงครับ มันดับง่าย ดับได้สบายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก เป็นยาง เป็นกองผ้าหรือว่าหมอนนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะ ก็คือดับได้ทุกอย่างเลย ราคาไม่ได้แพงเลยนะ แค่หลักสิบนะ ว่าซื้อติดรถซื้อติดบ้านไว้เนี่ย มันง่ายมากเลยนะครับ ก็คือง่ายตอนที่เกิดเหตุนะ มันไม่ได้ยากเลย ก็เปิดฝามันก็ฉีดๆเลยเนี่ย ดูเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตอนเนี้ย ก็ฉีดๆไปนะครับ เนี่ย ง่ายๆมากเลย และผมจะย้ำอีกครั้งนะครับ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี ขอบคุณครับ กดสั่งตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย ใครต้องการนะ หรือถ้าไม่ต้องการก็ดูเป็นอุทาหรณ์ก็ได้นะครับ